เราทั้งคู่เรียนที่มหาลัยหอการค้าเหมือนกัน โยเรียนคณะบริหาร ส่วนนกเรียนคณะเศรษฐศาสตร์ ซึ่งคณะของเราทั้งสองติดกัน แต่เราทั้งคู่ก็ไม่เคยที่จะรู้จักกันเลย จนเวลาผ่านไป4 ปี เราทั้งคู่เรียนต่อโท นกเรียนโทต่อที่หอการค้า ส่วนโยต่อโทที่รามคำแหง โยได้มาช่วยงานแม่ที่กรมขนส่งทางบก และนกก็ได้ย้ายสาขามาประจำที่สาขากรมขนส่งทางบกเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราทั้งคู่รู้จักกัน โยได้โทรชวนนกไปกินข้าวและไปเที่ยวด้วยกัน ซึ่งทำให้เราทั้งคู่สนิทกันมากขึ้น แล้วโยก็พานกไปหาแม่ นกดูแลแม่อย่างดี และแม่ก็ชอบเอ็นดูนกมาก ทำให้โยประทับใจมาก แล้วในที่สุด โยก็ขอนกแต่งงาน แล้วเราทั้งสองก็ตกลงที่จะใช้ชีวิตคู่กันตลอดไป
มาละถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใครอย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่าใครมองรอบตัวหรือไม่มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอกลัวกลัวกล้ากล้า อาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา แต่ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลงฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้เพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไง ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ คือความรู้สึกดีๆ